น้องด้วยนะครับคนนี้นะครับ
ฝากเพจไม่ได้พี่น้องค่ะไอเทคนเดียว
ชายแท้คนเดียวนะครับ แล้วก็เลขาสาวของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องกั๊กนะครับ
น้องกั๊กเองค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้อยู่ที่สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณสุวรรณีนะครับตอนนี้หมออยู่ที่ร้านมานิดนะครับบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีครับพี่น้อง
บรรยากาศแบบ
วันนี้เรามาแบบมี activity นะครับมีกิจกรรมนะครับ ใครอยาก มาสัมผัสบรรยากาศชิลๆที่ร้านมานิดตอนนี้คือเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้แบบบรรยากาศดีมากนะครับ ยังมีโต๊ะว่างเหลือนะครับ
วันนี้โต๊ะจองใกล้จะเต็มแล้วเด้อ
ลูกค้า ใช่แต่วันนี้ลูกค้าจองมาเยอะมากนะครับ
อันนี้ไมค์มันออกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้หมอมาทำอะไรวันนี้หมอมา ฝึกเต้นก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มีปิดวงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ที่บ้านผือนะครับเดี๋ยวเราจะไปเต้นหน้าฮานกันนะครับจะได้เต้นถูกจังหวะนะครับ อยากไปเจอหนุ่มๆมานิดจังเลยค่ะพี่เพลินสวัสดีครับเรียนเชิญนะครับพี่เพลิน รอดูหมอฟ้อนรอดูเลยครับ
มือนี้สิได้ขออนุญาตใส่วาดท่าพ่อเอะกันแล้วกันนะคะพ่อเอะระเบียบวัฒนศิลป์
ท่าแรกนะครับเราจะฝึกท่าพ่อเอ๊ะนะครับ
พ่อเอะระเบียบวัฒนศิลป์
พ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ
แล้วก็วาดที่สองจะเป็นคุณแม่น้องใหม่
เดี๋ยวเอาทีละท่าก่อน ท่าแรกเป็นพ่อเอ๊ะนะครับ คุณหมอน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้หมออยู่ที่ร้านมานิดนะครับกำลัง นี่ยังไงนะ
มาเดี๋ยวทีนี้หมอมาเข้ากล้องตรงนี้ครับแต่การตั้งกล้องให้
โอเค
นี่
ท่าแรกเป็นท่าของพ่อเอ๊ะนะระเบียบวาทศิลป์นะครับ
พี่น้องขาพี่หมออยากฟ้อนเพราะว่าพี่หมอบอกว่า วาดฟ้อนของศิลปินระดับตำนาน
ใช่ท่านี้คือถ้าทำได้นี่คือแบบ
สุดยอด
สุดยอด เป็นท่าที่แบบหมออยากฝึกมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันยากมากเลยนะทุกคน เป็นท่าที่ยากสุดๆเลย ยังไงนะเริ่ม
มา
ยังไงนะ
เราจะเริ่มแล้วนะครับเริ่ม
เดี๋ยวเราจะเริ่มท่าแรกกันนะครับของพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี274ท่าน
274 คนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีนะครับทุกคน
แล้วก็ต๊อกต๊อกกำลัง
มันมัวไหมคะ
กล้องต๊อกต๊อกอ้าวเหรอกล้องนี้มัวเหรอโอเค
ใช่
เฉียดนิดหน่อยเธอนิดหน่อยอู้ไป ชุบ เ
อ๋อแล้วก็กล้องมัวที่แพ้หน้าเทา
ก็ไม่ได้มัวนะครับหน้าเทาเองนะครับ
สรุปก็ไม่ได้มัว
อยู่ที่หน้า
โอเค
มาวาดแรก
อันดับแรกเราต้องแบบโยกให้มันเข้าจังหวะก่อน โยกขาก่อน
ยังไงนะ
1 2 3 1 สองสาม
สองสาม หนึ่งสองสาม
ยก
สองสามได้ยัง
หนึ่งสอง
ยกได้ยัง
หนึ่งสอง
พอได้เนาะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็มามือค่ะ
มือยังไงมือยังไง
อย่างนี้นะคะ แล้วเราต้องหายมือออกกว้างๆนะคะพี่หมอ
เดี๋ยวลองทำก่อนลองทำให้ดูสิ อันนี้เป็นท่าของพ่อเอ๊ะนะครับระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ แบบนี้เห็นบอ
แบบนี้เลยค่ะต้นฉบับแบบนี่
โอ้ยทำเหมือนมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่ป้าโถ
นี่
นี่พี่น้องขา
ท่าแบบควงนะครับหมุน
ควงสว่าง
เต้ายองวะดิ คือเต้ายองวะดิ
ไหนพี่หมอลองทำสิคะ
เอาท่าแบบวาดก่อนใช่ไหม
อาบ้านก่อน
ยังไงนะ ยกก่อนยกก่อน
โยกก่อน
โยกโยกให้เข้าจังหวะก่อน
ยกให้เข้าจังหวะก่อน
โยกให้เข้าจังหวะก่อน
มาเธอว่า ยกให้เข้าจังหวะก่อน
อันดับแรกโยกก่อน หนึ่งสอง
มันยากมากเลยทุกคน
มันยากพี่น้องคะเพราะว่า
แต่นางเก่งมากเลยนะ นางเก่งมากเลยนะ
โยก หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่ง ก็จะแบบโยกมาอย่างนี้นะคะพี่หมอแล้วก็แบบสะบัดหนึ่งสองแล้วก็โยกกลับคืน
อ่า เออ
หนึ่งสอง
อ่า
ไหนพี่หมอลองควงสิคะ
นี่ โอ๊ย
ปวดขา ปวดเข่านะครับ แล้วก็นี่ใช่ไหม
วาดแบบวาดกว้างๆเลยค่ะ
กว้างเหรอ มันคือยากแถมมี
กำลังสวยค่ะพี่หมอกำลังสวยกำลังเลิศเห็นว่าเด็กคนเบิ่งกดหัวใจกดไลค์ว่าสั่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
พี่หมอเอลแข็ง
คนคอมเมนต์มาพี่หมอแอลแข็ง คุณหมอเอวเก่งพะนะ
แล้วถ้าหมุนยังไงหมุนยังไง
หมุนนะคะ
สวัสดีทุกคนในบ้านต่อต่อด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนในต่อต่อด้วยนะครับ
อันดับแรกพี่หมอต้องโยกก่อน
โยงใหญ่
โยกมา โยก
แบบเนี้ย
หนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็ดึงกลับคืน
หนึ่งสองแล้วก็ดึงกลับคืน
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองแล้วก็ดึงกลับคืน โอ้ยยาก
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ยากมากเลยอ่ะ
เต้นหนาฮันกับพ่อค่ะ
ยากอีหลีเห็นบ่ได้ดอก เอาท่าหมุนกันท่าหมุนครับ
พี่หมอไปเต้นหนาฮันพ่อค่ะ
พี่หมอ พักเขาแบบ <laughs>
เพลงเด็กเหรอ เออนี่ถูก มีถูกคุณหมอเริ่มมาถูกทางแล้วครับ
เอออ่ะเริ่มแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะอ่า
ใส่แรงเข้าไปอีกใส่แรงเข้าไปอีกนี่ใส่อีกนี่
อ่า
ถูกนี่
พี่น้องแท็กบอสโนแต่มาเบิงแน่
เอาโยกอีกโยก
แท็กบอสโน้ตเข้ามาดูหน่อยนะทุกคน
หมอใกล้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะพี่หมอก็จะเป็นแบบ
ยิกยิกยักยักก่อน
มันเราเขย่งเท้าหน่อยมันเราเขย่งปลายเท้าอ่ะ
มันจะเป็นยิกยิกยักยักไหม
แม่นแม่นแม่จะเป็นที่ยากๆแบบ เราไม่ต้องลง ปาด
สวัสดีทุกคนในบ้านต
ส้นเท้า
โอเค
ตนะครับ
สุดแบบเขย่งแบบนิดหน่อย
ตอนนี้คุณหมอกรวินอยู่ที่ร้านมานิดนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องในต่อนะคะ
สวัสดีครับ ในต่อนะครับ
ในตตถามว่าไปประถมปิดวงไหมคะค่ำคืนนี้
ไปครับไป
ไป
นี
เจอกัน
ค่ะกำลังซ้อมแล้วพี่น้องค่ะ
่
กำลังซ้อมท่าพ่อเอ๊ะอยู่นะครับ
<laughs> ซ้อมท่าพ่อเอนะครับทุกคน
ซ้อมท่าพระเอเสร็จแล้วเราจะซ้อมท่าแม่น้องใหม่นะคะ
มีง่ายกว่านี้ไหม
แม่น้องใหม่
เอาท่า
โอเคอ่ะ
เอาท่าง่ายกว่านี้ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวท่าแม่น้องใหม่พี่น้องคะมือแรกจะไปฟ้อนแข่งกันกับแม่น้องใหม่มังชุมแพปฐมบันเทิงศิลป์นะคะพี่น้องคะ
เมื่อกี้ท่าพ่อเอ๊ะมันยากไปครับหมอความสามารถไม่ถึงนะครับ
แบบฟ้อนหวาน
แต่นางก็คือแบบสุดยอดมาก
เป็นแฟนคลับหมอลำค่ะ
เดี๋ยว เราจะเอาท่าที่ง่ายขึ้นนะครับท่าอะไรนะ
เป็นวาดท่าแม่น้องใหม่มังชุมแพพี่น้องคะเป็นวาดท่าแบบสวยๆหวานๆเลยค่ะ
น้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ
เหมือนแรกแม่น้องใหม่นะคะเตรียมตัวได้เลยมากในสิไปนะคะ
โอเคอ่ะถ้าน้องใหม่ยังไงลูก
<laughs>
มีท่าที่ง่ายขึ้นนะก็คือท่าน้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ คณะประถมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนในตตด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่มานิดนะครับอยู่กับคุณหมอนะครับ
เพื่อคือแมนเนต คือแมนเนต
นี่คือคนที่ทำจมูกให้ฉันถูกต้องครับนี่คุณหมอเองนะครับ วันนี้บอสไม่มาด้วยหรือ วันนี้บอสยังไม่ได้เข้ามานะครับ สวัสดีครับทุกคนคุณหมอน่ารักเต้นงามขอบคุณครับ คนเดียวกันที่ทำจมูกให้เราใช่ไหมใช่ครับคนเดียวกันครับ
คนเดียวกันเลยค่ะ
คนเดียวกันครับคนเดียวกัน
คนนี้แหละค่ะ
คนเดียวกันเลย นี
อันไหนน่ะ
คนดูเยอะไหมในต่อ
ตอนนี้80ครับ
80
ประมาณ80คนครับ
ในเฟซประมาณ200
ในเฟซประมาณ200สวัสดีทุกคนนะครับ
เดี๋ยวไป
อันไหนนะพี่หมอที่เราดูกันแล้วมันที่พี่หมอฟอนได้
อันไหนก็ได้ที่แม่ฟ้อนอ่ะแม่น้องใหม่เหมือนคือแพรฟ้อนอ่ะ
ง่ายๆ
เอาโลดเอาเพลงใดก็ได้
ฟังผลงานเพลงนี้ค่ะหนึ่งในอัลบั้มนางเอกหมอลำจำรัก
เราก็ฟ้อน
ผัวเหี่ยเมียด่วนค่ะ
ตาม เอาแค่เอาท่าเฉยๆ
เอาอันมันอยู่ต้น นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เออนี่เอา
เอาเลยไม่เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยไม่เอาเลย
อันนี้ท่าน้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ
แล้วก็ปีน นี่ นี่ นี่ถูกโอ้ตายแล้ว นี่ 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 สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เอาจบไปเนี่ย
อันนี้เป็น บาททาเมนองไม้นะคะพี่หมอเริ่มค่ะ
ว่าทาแม่น้องไม่แค่ครับ
ยังไงลูก
ลีลาแล้ว เอาเลยไม่เอาเลยเอาเลยละ ลีลามาปวด
ได้บ่
ได้บ้างค่ะพี่หมอ
ยากอยู่เด้
ง่ายๆ basic basic นะคะ พี่หมอต้องโยกเอวก่อนค่ะอันดับแรก พี่หมอต้องยืนอย่างนี้นะคะยืนเฉียง
โอเคโอเค อ่ะได้ไหม
ขาพี่หมอต้องยืนอย่างนี้นะคะโอเค
อุ้ยคุณครูเขาเป๊ะแห้งพี่น้อง
ครับใส่
จะว่าจับใส่
เอาขึ้น
คุณครูวีโวเราเป๊ะมากนี่
นี่นะคะ
นี
ลีลามาปวด
่ จนจับแตงเลยเนาะครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับขอมารับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับทักทายคุณหมอชวนคุณหมอคุยได้นะครับวันนี้คุณหมอพาทุกคนนะครับมาซ้อมฟ้อนนะครับเพื่อน
ซ้อมฟ้อนปิดวงปฐมพี่น้องค่ะ เลิศๆนะคะ
นี่
เอาเรื่องอยู่เนาะพี่หมอ
เอาเรื่องอยู่นะเหงื่อแตก
เอาเลยไม่เอาเลยเอาเลย
สวยค่ะพี่หมอหมุนค่ะหมุน
นี่พอเอ <laughs> ต้องถูกใจสิ่งนี้นะครับเพื่อนๆนี่
อันนี้เป็นบ้านท่าแม่น้องไม้มันจะได้กันแล้วกันนะคะแบบหวาน
ตอนนี้ซ้อม ฟ้อนไปปิดวงนะครับพี่น้อง
ซ้อมปิดวงมือแรกนะคะแม่น้อง
โอเวียนบอกน้ำกองขออภัยครับเดี๋ยวผมว่างเลยซื้อ ขออภัยครับ
เต้นตาม
เป็นจะได้อยู่เด้
ได้ค่ะพี่หมอ
คืออยู่
พี่หมอฟ้อนคนเดียวลองดูค่ะ
เอาเลยไม่เอาเลยเอาเลยละ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นน้องไม้นะคะ
ขอตั้งสติก่อน
ของแม่น้องใหม่จะ ฟ้อนขึ้นลงอย่างนี้ค่ะ
เอาว่าพี่หมอจะยืนกลางขาฮุบขาเข่าค่ะ
แมนค่ะพี่แบบ
เขาก่อนเขาบาดไม่ยิง
ยืนเฉยอย่างนี้ค่ะ
บาดไม่ยิงเขาหยิบคุมขาเข่า
เนี่ยค่ะเลย
นี่ได้บอพี่น้องได้บอ
สวัสดีค่ะได้บอกค่ะมือแรก
ได้บอครับ
อยากครับเด้อ
ไปกับแม่น้องใหม่ได้บอก พี่หมอจะยืนกลางขาหุบขา
คุณหมอสู้ๆเอวอ่อนๆค่ะ
พี่หมอมูลค่ะ
นี่ ถูก
แบบไปแบบขยับเข้าแบบนิดหน่อย ได้นะคะพี่หมอได้ค่ะเลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศ
นี่หาผู้หนึ่งไงก็นี่ นี่หาผู้หนึ่งไงก็นี่
แม่พรพิรดีไหมคะ
แม่พรพิรดี
พี่น้องคะเป็นศิลปินระดับตำนานเป็นเบอร์ต้นๆเป็นราชินีแล้วก็เป็นคิงแห่งวงการหมอลำ
ยังไง ควีนเป็นควีนค่ะลูก
ควี
เป็นควีน
น
ของหมอลำเพลิน
ของหมอลำเพลินนะคะ
ถ้าแม่พรเหรอ
แม่พรค่ะแม่พรพิรดีราชินี
อะยังไง
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
ทำมือเฉยเหรอ
มาเตยเสด
ใช่ค่ะเอามือแนบไปค่ะ
กันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาใจนา
นับใจนะ
อันนี้เป็นท้าผู้ใดมาครับ
ขอนกัน
แม่พรพิร
แม่พรนะพี่
แม่พรพิ
ดี
ระดี
รดี
ค่ะ
มาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้ามันกัน
สืบสานตำนานเปิดผ้ามัน
นำกัน
นำการ ดังดัง
ง่ายอันนี้ง่าย อันนี้ได้อยู่นะครับ
อันนี้คุณหมอเต้นได้
แบบหายมือไปเฉยๆ
อันนี้ง่ายทำได้อยู่
และพอจะเปิดผ้ามันกัน
ประมาณ
ฉันมานั่งฟังลำเพลิน
เราจะประยุกต์ให้แม่น้องใหม่ใส่ด้วยนะคะ
ใส่กระป๋องน้ำแทน
แล้วบัตเตยใส่ทาพอเอะบอก
เรียนค่ะ
บัตเตยใส่ทาพอเอะ
ตอนนี้เราจะมิกซ์ทั้งสา
Mix and Match นะคะ
มคนเลยนะครับทั้งพ่อเอ๊ะ แม่น้องใหม่เมืองชุมพา
คุณแม่แล้วก็
แล้วก็แม่พรนะครับ
ก่อนแฟนกัน
แม่พรวิรดีนะคะ
อยู่นิ่ม
พี่น้องคะท่านอาจจะขี้โปสวดในเรื่องคดีเขาแสบค่ะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮา
มาพี่น้องเตยคร
ค่ะลำเพลินค่ะ
ับ ไป
แม่น้องใหม่ค่ะ เอาพ่อเอะค่ะพ่อเอะ
มาพ่อเอ มาแล้วพ่อเอมาคุณหมอพ่อเอ ถูก
ใกล้แล้วค่ะเลิก
นี่
สาวอยู่ไก่จิตหัวใจกะทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกฟ้าจะเปลี่ยนพันโลก
บริเชียเผาพัน แม่พรค่ะ
แม่พรแม่พร
ฟ้าจะเปลี่ยนพันในใจเธอนั้นก็ยังมี
ใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำ
ในใจเธอนั้นยังมีหมอลำเพื่อทั้งลำเตยลำเพลินลำหูอดประยุทธ์ที่บัดดัง เกินดิน หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญอะไรที่ย้อนคืนบ้านมามารับมาแล้วเราหันมา
ลำเพลินค่ะลำ
เอาละเพินละเพิน
สู่น้ำกับน้ำหัวที่นั้น
เพลินบกขาวค่ะ
มวนลาย
อุ๊ยพี่บีโมฟอนสวยมาก
เกิดมาลายกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอี่ลำแต่แท้น้อยก็ปอนยังแต่
น
เอาพ่อเอค่ะ
สวยแต่หน้างามมาหูได้ซ้ำมาร่างคนเป็นใจยังเขาได้ซ้ำมาร่างคนเป็นใจแค่ปวดใจมาหลายครับหูตั้งใดที่นั้นหมอลำ
คุณหมอน่ารักมากค่ะขอบคุณนะครับ
ฟังลำเพลินมาเสวนหัวใจฟัง
ฟังลำเพลินแล้วมาเสวิร์นหัวใจ
ลำเพลินมาเสวนหัวใจขอเป็นกันใหม่เอาไหมที่ยาเต้ยวันละเสด็จก็จะดังเต้ยวันละเสด็จก็จะดังเต้ยแต่กองหามาป้อนใจกัน
แม่ใหม่ค่ะ แม่พร
นี่
เรื่องทุกข์ใจวันนั้นมาป้อนใจกันหน้าเวทีลำเพลินมาป้อนกันหน้าเวทีลำเพลินอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ่งไม้ก็มาอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ่งเก้าก็มา
หน้าเวทีลำเพลินมาฟ้อนเจอกันหน้าเวทีลำเพลิ น เก้าก็มา
มาไล่สุดในโลกอีสานใส่มวนอุราหน้าเวทีลำเพลินใส่มวนอุรา
<laughs> มันรีไหม
นี่ค่ะพี่น้องขามือนี้เขาจะ
มากบ่ครับพี่น้องมากคุณหมอเต้นบ่ครับ
เป็นความตาด้วย
แต่เหงื่ออยู่เด้
คุณหมอไหวบ่คะ
บ่ไหวครับ
คุณหมอไว้บ่ค่ะ
เหงื่อแตกเต็มหน้าผากเลย
<laughs> นี่วันนี้พาคุณหมอมาซ่อมฟ้อนเนาะพี่น้อง
ซ้อมฟันแบบหวานๆครับพี่น้อง
เอ อก้อนที่
ของหวานหวาน
ขา
สิทธิ์ได้ไปปัถมบันเทิงศิลป์เนาะพี่
ตอนเย็นพี่
แมน
น้อง
หมอไปกี่โมงคะตอนเย็นปฐมบันเทิงศิลป์
ประมาณ 4 ทุ่มครับ
ประมาณ4 ทุ่มนะคะ
4 ทุ่มเดี๋ยว
เจอกันได้เลยพี่น้องขาเกาะกลางบ้านผือ
เจอกันที่ เกาะกลางบ้านผือนะครับ
ตำบลพลับค่ะ
ตำบลพระลับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะพี่น้องขาเจอกันได้ผู้ได้พอพี่หมอกระทักทายนะคะกับน้องพี่โอคนสวยค่ะพี่น้องค่ะ
ทักทายได้นะครับ วันนี้
ถ้าเปื่อยเอเล่จำไพ่ว่าใดก็ต้องขออภัยน้ำเด้อค่ะ
แมน วันนี้เรามาซ้อมท่าพ่อเอ๊ะ
พ่อเอ
เออ
ท่าแม่น้องใหม่
แม่น้องใหม่แล้วก
เมืองชุมแพ็
แม่พรพิรด
แล้วก็แม่พรนะเพื่อดีนะคีรับได้3ท่านะครับอาจจะบ่เป๊ะเด้อแต่ คนนี้เป็น น้องวีโวนะครับเป็น teacher ของเรานะครับ
ค่ะค่ะ
น้องเก่งมากฟ้อนเก่งมากฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยพี่แอปเปิลอันนี้ เป็น FC ร้านมานิดเลยวันที่28นี้จะมาเลี้ยงเทศบาลกาฬสินธุ์เมืองกาฬสินธุ์
ลาครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ประมาณ30ท่านนะคะขนกองทัพมาเลยแหลกงั้นมาหลายๆเด้อแม่เด้อวันที่28เจอกันนะคะโอ
ว้าว
ตอนนี้เหงื่อ
เคค่ะ
เต็มเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับทุกคน
พี่หญิงสศิยาบอกว่ารู้จักพี่หมอค่ะพี่แอปเปิลว่า
อ๋อครับ
อยู่กาฬสินธุ์นะคะโอเคค่ะ
โอเคงั้นวันนี้เรา
มื้อนี้สิได้ขออนุญาตอำลาพระจากว่าอยากพาพี่น้องเวลานั้นหักไรหนีพี่น้องคะขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนเด้อ
แมนครับ
เวลาคือหมอลำเนาะ
<laughs> มื้อนี้สิพี่หมอคะแล้ววันนี้เรามาแบบหมอลำเราต้องลงแบบระบบไฮโดรลิก
เออ
เราต้องลงแบบไฮโดรลิกมันอีสานนคร
ยังไง